ขออนุญาตเปิดตัว Traffy Fondue เวอร์ชัน2023 จะมี 3 อย่างที่เกิดขึ้น 1 คือสวยขึ้น 2 คือง่ายขึ้น 3 คือใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็จะเพิ่งมีในเวอร์ชันนี้
เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2565 ดร.วสันต์ ภัทรอธิคม หัวหน้าทีมวิจัยระบบขนส่งและจราจรอัจฉริยะ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC สวทช ผู้พัฒนา Traffy Fondue แพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง เปิดตัวเวอร์ชันใหม่ Traffy Fondue 2023 ในการสัมมนางานประชุมวิชาการและนิทรรศการ NECTEC ประจำปี 2565 หรือ NECTEC-ACE 2022 เป็นการพัฒนา Traffy Fondue ใน 3 ส่วนหลักประกอบด้วยการใช้งานที่ง่ายขึ้น สวยขึ้น และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่
สิ่งที่จะสวยขึ้นก็คือเมื่อก่อนเป็นการถามตอบทั่วไป ตอนนี้จะมี rich menu มีเมนูสวยๆขึ้นมาข้างล่าง ถ้าประชาชนต้องการแจ้งเนี่ยกดปุ่มสีเหลืองกดแจ้งได้เลย และขั้นตอนการแจ้งเนี่ยจะชัดเจนขึ้น ไทม์ไลน์สถานะของปัญหาก็จะมีความสวยงามแล้วก็อ่านง่ายขึ้น ขบวนการแจ้งเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้น ดูได้ง่ายขึ้นว่าเราจะแจ้งที่หน่วยงานไหน ในทุกๆขั้นตอนเนี่ยท่านสามารถจะกลับไปกลับมายกเลิกเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แล้วก็ประเภทของปัญหาตอนนี้เราทำให้เป็นภาพขึ้นมาเลย สามารถเลือกได้เลย แล้วก็จะมีมากกว่า 15 ประเภทก็ได้ มี 20 ประเภท 25 ประเภทก็ได้ และประเภทพวกนี้ก็สามารถจะ customize ตามแต่ละหน่วยงานได้ด้วย สิ่งที่ใหม่เพิ่งมีในเวอร์ชันนี้เลยก็คือการยกเลิกการแจ้งในแต่ละขั้นตอนได้ กับการติดตามความก้าวหน้า ด้วยการเพิ่มปุ่มติดตามปัญหาเลย แล้วสามารถที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่สอบถามความก้าวหน้าได้เลย
โดย Traffy Fondue 2023 เริ่มใช้งานแล้วตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา นอกจาก Traffy Fondue 2023 แล้ว ยังมีการเปิดตัว LINE Chatbot Fondue Manager สำหรับการใช้งานของเจ้าหน้าที่ เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการรับแจ้งและจัดการปัญหาต่างๆ
แทนที่เจ้าหน้าที่จะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาจัดการปัญหาเนี่ย ตอนนี้สามารถจะจัดการปัญหาผ่านไลน์ได้เลย ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆเลย คือจะมีทุกสถานะที่ให้เจ้าหน้าที่เห็นเลยว่าแต่ละสถานะเนี่ยมีเรื่องเท่าไหร่ พอกดไปที่สถานะปุ๊บท่านสามารถที่จะปรับสถานะได้เลย เพิ่มรูปภาพได้เลย เพิ่มข้อความประกอบการปรับสถานะได้เลยผ่านไลน์ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อมีเรื่องเข้ามาใหม่ มีการแจ้งเรื่องเข้ามาใหม่ ท่านจะรับแจ้งเตือนผ่านไลน์เลย แล้วก็สามารถที่จะคุยกับผู้แจ้งผ่านไลน์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 3 Key Feature หลักที่ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสะดวกสบาย แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเปิดตัวใช้งานวันที่ 10 ตุลาคม
สำหรับแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ในปัจจุบัน มีหน่วยงานจากทั่วประเทศใช้งานแล้วเกือบ 8,000 หน่วยงาน มีกว่า 2,300 หน่วยงานที่มีการใช้งานอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา แพลตฟอร์ม Traffy Fondue ได้รับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2565 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือ กพร.โดยได้รับรางวัลบริการภาครัฐระดับดีเด่น ประเภท นวัตกรรมการบริการ อย่างไรก็ตาม Traffy Fondue จะไม่หยุดพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งาน เพื่อให้ทุกปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดย Traffy Fondue จะเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาเมืองที่สำคัญในอนาคต
ท้ายที่สุดเนี่ยในเรื่องของเมืองเนี่ยก็คิดว่าอยากให้ฟองดูเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นเข็มทิศในการแก้ปัญหาของเมืองนะครับแล้วก็เป็นเข็มทิศที่จะเข้าไปสู่ในใจของประชาชน แล้วก็หวังว่าจะเป็นเข็มทิศที่จะนำไปสู่เมืองน่าอยู่